ก็ขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ รับชมช่องเกษตรคืนถิ่นนะครับก็ต้องขออภัยที่ไม่ได้อัพวิดีโอนานนะครับ ช่วงนี้นะครับก็เพิ่มสมาชิกนะครับ มีเป็ดบาบารีหานะครับอันนี้เปิดคอก ให้อิสระนะครับออกมาหากินอิสระนะครับ หมาเฝ้านะครับเฝ้า เดี๋ยววันนี้พาไปดูครับอัปเดตสวนก่อน นะครับ อาจจะรกๆหน่อยนะครับ อ่า ตรงนี้เสร็จเศรษฐกิจอีกหนึ่งตัวที่กำลัง ทำนะครับคอกแพะ นี่ครับความสุขบ้านๆนะครับ นี่ผู้จัดการฟาร์มส่วนตัว นะครับ <laughs> อ่า นี่ครับคอกแพะบ้านๆมีแพะอยู่ไม่กี่ตัวนะครับเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูใกล้ๆนะก่อนอื่นก็มา อัปเดตกันก่อนนะครับ ถ้าวันนี้มีเสียงลมยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเนื่องจากว่าใกล้ฤดูเก็บเกี่ยวแล้วครับลมอาจจะแรงนิดนึงนะครับ นี่ครับตรงนี้ก็มี ไก่งวงไก่บ้านไก่ต๊อก นะครับคอกนี้ ไก่งวงไก่บ้านไก่ต๊อกอันนี้พ่อพันธุ์สงสัยจะหลุดคอกออกมานะครับ เคยให้อาหารนะครับ ไก่งวงไก่บ้านไก่ต๊อกตรงนี้ก็ เป็ดนะครับ คอกเป็ด ผสมผสานกันนะครับในเนื้อที่ ตรงนี้รอบสระเนี่ยประมาณสองไร่นะครับก็มีเนี่ยครับ ทำที่ล้อม นะครับตรงนั้นก็ข้าวนะครับ แหล่งข้าวมีข้าวที่ ปักตำไว้นะครับ นี่สมาชิกอีกหนึ่งอย่างครับ เขาแถวรอแล้วครับ หมูป่า นะครับ อืม อืม นี่รอให้อาหาร นะครับ <laughs> โดนกัดจนได้ อ่ะ นี่นะครับหมูป่าอ่าอันนี้นะครับก็ ตอนนี้ก็มีเท่านี้ครับต่อต่อไปก็จะพยายามปรับเปลี่ยนนะครับ พยายามปรับ หาสัตว์มาเพิ่มนะครับเลี้ยงแบบผสมผสานอย่างละนิดละหน่อยนะครับ เลี้ยงให้ได้ ผลผลิตดีๆนะครับ มีแพะโอ้โห ขึ้นมาสูงอย่างเลย ช่วงนี้แพะเป็นอ่าสัตว์แพะคลอดลูกแพะเป็นสัตว์กันเยอะนะครับ ตัวผู้เนี่ย รู้สึกจะหื่นจัด นะครับหื่นจัดจนคือไล่ทับตัวเมียตัวน้อยๆนะครับ แล้วทีนี้ตัวเมีย ค้ำยันไม่ไหวนะครับ ตัวเมียรับน้ำหนักไม่ไหว หลายตัวก็อ่ารอบที่แล้วก็ทำให้ ขาหักตัวข้อบวมครับ ข้อบวมแล้วทีนี้รักษาไม่ได้ครับ อาการแทรกซ้อนหลายอย่างตกคอก ก็สูญเสียไปหนึ่งตัวนะครับ ในฤดูฝน เขาว่าเป็นฤดูปราบเซียนที่ผ่านมานะครับ แต่ก็ได้สมาชิกนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปสำรวจ ได้สมาชิกมาเพิ่มอีก นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอนาคตพ่อพันธุ์นะครับ ไอ ตัวอ้วนๆฝั่งนู้น นะครับ อนาคตพ่อพันธุ์ที่จะมาแทนตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่ก็คงจะต้อง อ่าอาจจะต้องจำหน่ายออกไปครับ เพราะว่า ไม่ไหวนะครับ ทำมันจะทำให้อ่าตัวอื่นอยู่ยากนะครับ อ่า นี่นะครับ สมาชิกใหม่ครับ
สองอาทิตย์
สองสัปดาห์ครับ เคยได้กินนมกับคนนะครับ เออ นี่นะครับป้อนนมเสริมเพราะว่าแม่แม่ตัวผอมนะครับ แม่ตัวผอมแล้วก็น้ำนม ให้นมลูกได้นิดเดียวนะครับ
อ้าย
อืม
วุ่นวายเหลือเกิน
<laughs> อ่ะ ให้ดูนะครับ ก็คือใช้นมโรงเรียนนะครับ แต่ว่าไม่ให้กินเยอะนะครับ เพราะว่ามันเป็นเป็นนมวัวนะครับ กลัวกระเพาะจะทำงานไม่ไหวนะครับ วันหนึ่งก็จะให้ กินแค่ นิดเดียวนะครับ ให้กินเท่าไหร่นะ กี่ซีซีนะ
ร้อน
นะครับหนึ่งตัวเนี่ยจะให้กินประมาณหนึ่งร้อยซีซี
ร้อนมิลลิลิตร
ครับ ประมาณร้อยซีซีแค่นั้นนะครับ อืม นี่พ่อพันธุ์ นะครับ นี่พ่อพันธุ์ในไข่ย้อยนะครับ อนาคตพ่อพันธุ์ นะครับ เป็นบอลูกผสมบ้านๆนะครับ อืม นะครับ คุ้นเคยนะครับ เพราะว่าได้กินอาหารกับคนนะครับ ให้หัวอาหารเลี้ยงหัวอาหารจะคุ้นเคยนะครับ ส่วนไอ้ตัวเล็กนี่ก็คือ อยู่กับคนตลอด
มาเร็ว เร็ว อุ้ย มามา
เอาโบนัสเข้ามา อืมครับ ป้อนนมอย่างนี้เลยครับ เนี่ยครับ ตัวผู้เนี่ยพยายามแต่ไม่ทานอาหารไม่กินอาหารเลยนะครับ จะ ไล่ทับตัวเมียอย่างเดียวเลยนะครับ ไล่กวนไล่ชนตัวเมียอย่างเดียวแล้วตัวเมียก็ไม่ให้ทับก็ชนเขานะครับ อืม จนคือทุกวันนี้ต้องมัดนะครับ ดูอวัยวะเพศออกเตรียมพร้อมผสมพันธุ์แล้วครับเนี่ย ผูกคอไม่อยู่นะครับ จะผูกคอไม่อยู่ นะ ก็เลยจะต้องผูกเขาไว้อย่างนี้เลยนะครับอืม ถ้าใครสนใจพ่อพันธุ์นะครับใครดูคลิปนี้อยู่สนใจพ่อพันธุ์ นะครับน้ำหนักไซส์ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ โลหื่นๆนะครับลูกผสม อยากได้นะครับทักมานะครับ ราคาไม่แรงครับ ราคาคุยกันได้ครับไม่แรงไม่แรงแน่นอนครับอืม ในหลัก เกินครึ่งหมื่นอยู่นิดเดียวนะครับ
ผลงานครับ
นี่ครับนี่คือนี่คือผลงานเขานะครับ นี่ นี่ผลงานเขา อืม สองตัวแต่ว่าแม่พันธุ์ เริ่ม เนี่ยครับแม่พันธุ์น้ำนมน้อยนะครับ ก็เลยจะต้องป้อนนมเสริมนะครับ อันนี้ก็แม่ท้องครับรอคลอด นะครับ บอผสมบ้านๆ ส่วนตัวนู้นป่วยนะครับ อันนี้เพิ่งกีบเท้าแตกแต่ก็คือปีนป่ายสุดยอดนะครับตัวนี้ ตัวนี้คือให้แฝดสามนะครับ ลูกผสม แองโกบอ นี่นะครับ ก็ อยากจะแนะนำนะครับช่วงนี้เขาว่าแพะสัตว์เศรษฐกิจที่มาแรงนะครับแต่ว่าการเลี้ยงนะครับ เลี้ยงง่ายแต่เอาใจยาก นะไปแล้วครับดื้อมาก ตามแม่ไปแล้ว นะครับเลี้ยงง่ายเอาใจยากนะครับ แล้วก็ ไวต่อโรคนิดนึง ดังนั้นถ้าใครสนใจที่จะเลี้ยงแพะนะครับขอแนะนำว่าให้ศึกษาข้อมูลนะครับ ศึกษาข้อมูลจากไหน จากแหล่งใกล้บ้านเลยครับฟาร์มใกล้บ้าน เข้าไปขอคำปรึกษาเขาเลยครับว่าเลี้ยงเลี้ยงยังไงเจอปัญหาอะไรบ้างนะครับผมเชื่อว่าทุกฟาร์ม ให้คำแนะนำที่ดีแน่นอนครับ เขาไม่หวงแน่นอนครับเพราะว่าเขาแต่ละฟาร์มยังไงก็ต้องการสร้างเครือข่ายนะครับสร้างเครือข่ายเพื่อที่จะได้ อ่าต่อรองกับพ่อค้านะครับสมมุติว่ามีคนเลี้ยงเยอะๆนะครับปริมาณลูกแพะก็จะเยอะตามเวลาพ่อค้ามาซื้อเนี่ยเรารวมกลุ่มกันขาย เยอะๆนะครับมันก็จะได้ราคาสูงนะครับแต่ถ้าเราขายทีละตัวสองตัว ก็จะโดนพ่อค้ากดราคานะครับนี่คือ กลไกของตลาดแพะแต่ถามว่าขายได้ตลอดไหมครับได้ตลอดนะครับ จากการสังเกตเนี่ยรู้สึกจะเพิ่มมาตลอด นะครับราคา ดื้อเกินแพะไม่มีนะครับแต่ก็น่ารักนะครับ นะครับ ไม่ยอมให้ลูก ไม่ค่อยให้ลูกกินนมนะครับ ตัวเมีย ตัวแม่เนี่ยไม่ยอมไม่ให้ลูกกินนมเลย ก็ต้องช่วยป้อนช่วยเสริมไปนะครับ
อ๋อออกไปยังคุณ มาเร็ว
อ่ะก็วันนี้ก็ขอบคุณนะครับ อัปเดตสวน
มาเร็วมาเร็วเร็วเร็วลงมาลงมา
ขอบคุณที่รับชมนะครับ
มาเร็ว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 
อ่า นะเรียก
มา
รู้ภาษา <laughs> รู้ภาษานะครับ ก็ขอบคุณที่รับ ชมทุกท่านนะครับ ก็หวังว่าจะยังติดตามกันอยู่นะครับ เพราะว่าต้องขออภัยช่วงนี้ไม่มีโอกาสได้กลับบ้านเลยนะครับ เลยไม่ค่อยได้มาถ่ายอัปเดตสวนนะครับ แต่ก็มาเห็นผลงานน้องดูแลไว้ให้นะครับ ก็ขอบคุณ อย่างมากมายเลยนะครับ ก็ดูเป็นรูปเป็นร่างเดี๋ยวก็จะพัฒนาต่อไปนะครับ หน้าเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ฤดูใกล้เก็บเกี่ยวนะครับ จะสังเกตว่า เหลืองไปหมดแล้วครับ ทุ่งนาพร้อม ใกล้ฤดูการเก็บเกี่ยวนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้ก็ ขอลากันแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ